เรียกว่าเป็นมหากาพย์ไม่จบไม่สิ้นสำหรับปัญหาครอบครัวของนักร้องหนุ่มไมค์ พิรัชต์และซาร่าคาซิงกินีล่าสุดก็มีคลิปเสียงแล้วก็แชทหลุดออกมาโดยคาดว่าจะเป็นเสียงของทั้งคู่โดยในคลิปเสียงจะมีบางช่วงที่ไมค์พูดถึงเรื่องอัลตราซาวด์และมีภาพหลุดออกมาซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็จับโป๊ะว่าเนี่ยเป็นภาพของนักร้องชื่อดังเซเลน่าโกเมสเคยโพสต์ไว้เมื่อหลายปีก่อนค่ะ
โดยล่าสุดนะครับสาวซาร่าก็ได้เผยว่าเป็นคนอัดเสียงเพื่อเอาไว้ใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลครับ แต่ว่าเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนปล่อยออกมานะ ส่วนเรื่องคลิปที่ไมค์พูดถึงการปลอมอัลตราซาวด์เนี่ยจนคนจับโยงเป็นของดาราชื่อดังณตอนนั้น เจ้าตัวก็เผยว่ามันคือวัน April Fool's Day เป็นการโพสต์เล่นๆ ซึ่งมันนานมามากแล้ว และในขณะนั้นก็ท้องลูกชายของไมค์อยู่ด้วย ก็ยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าในชีวิตนี้มีลูกแค่สองคนเท่านั้นครับ
อีกประเด็นในโลก Twitter นะคะก็มีการอ้างว่าเป็นแฟนคลับชาวจีน direct ไปคุยกับวาดิมถึงความสัมพันธ์กับซาร่ารวมไปถึงมี plan จะแต่งงานกัน ฝ่ายชายก็ตอบไม่ตรงค่ะ เพราะว่าฝ่ายชายบอกว่าได้เลิกราและ unfollow แล้ว พร้อมยังบอกว่าเชื่อไหมและยังจะแฉซาร่าอีก ส่วนซาร่าก็เผยว่าไม่ได้เห็นแชทนี้ ความสัมพันธ์กับวาดิมก็ยังคุยกันอยู่ที่ไม่ได้ follow กันเพราะไม่อยากให้คนไปจับจ้องเขาพร้อมทั้งยืนยันว่าวาดิมไม่เคยพูดถึงเรื่องตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะมั่นใจว่าเป็นลูกแน่นอน ในใบแจ้งเกิดไม่มีการระบุชื่อของวาดิมเป็นพ่อ เพราะตอนคลอดลูกสาวฝ่ายชายอยู่ต่างประเทศ หากคนยังไม่เชื่อก็อาจจะต้องวิดีโอคอลคุยกับวาดิมพร้อมลูกสาว และอัดวิดีโอมายืนยัน
ส่วนเรื่องการถอนฟ้องของไมค์ครับ ฝ่ายทนายกิ่งเองก็ทนายความทีมใหม่ของซาร่าครับเปิดเผยบอกว่าซาร่าเนี่ยก็ยังงงๆอยู่ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าทางไหนจะดีต่อลูกที่สุดครับ วันที่ทนายฝั่งไมค์ไปถอนคำร้องตนก็ไปดูที่ศาลเหมือนกัน เพื่อดูว่าคำร้องเขียนว่าอย่างไรบ้าง แต่พอไปถึงคำร้องอยู่ที่ท่านผู้พิพากษา ท่านกำลังอ่านว่าอะไรยังไงบ้างก็เลยดูไม่ได้ต้องดูศาลสั่งครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ